สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนครับมื้อนี้กินข้าวครับวันนี้ครับกินข้าวสามคนครับวันนี้ครับนี่บ่าวเท้าครับคนรูปรอครับบ่าวเท้าคนรูปรอครับในหอยลอยเมียครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมดารา ดารารับเชิญ
นี่คือในหอยลอยเมียครับพี่น้องครับพญามามีอยู่กลางครับผู้หน่อยก็มูครับขอรออยู่ครับ
เอียงหน่อย เอียงหน่อย
เมนูอาหารมื้อนี้ครับหนึ่งครับก้อยกุ้งครับ
อืม
ก้อยกุ้งโอ้ยถ้วยได้หอยเอามาครับเมียซุมื้อนี้เมียเฮ็ดเฮ็ดหาบ่ทล่างบ่ค่อยยักเทื่อเฮ็ดแนวนี้กินสู้กินบ่เยอะนี่โอ้ย
กินกล้องโฟมเอา
อ่านี่ก้อยบักหอยครับพี่น้องครับก้อยหอย
คือไม่ได้พักแท้
โอ้ยแต่หักก้อยหอยนี่ครับนี่ครับ
เอาพักพี่น้องเมืองอีกแล้ว
ก้อยหอยฮะ
เอาพักให้พี่น้องเมืองอีกแล้ว
ฮะ
เอาผักเอาผักมาเออ
ข้าวเผาหลายอย่างครับวันนี้ครับก้อยบักหอยนี่นี่หอยกินมาเบิดมาขึ้นอีกครับพี่น้องครับก้อยสู้กินครับหอยครับ แกงหน่อไม้เนาะแกงหน่อไม้อันนี้ลาบ
เดี๋ยวจะรอเสร็จแล้ว
ลาบครับปุ้นเอาปลาครับเอากินข้าวนำกันครับลุยลุยลุยข้าวเช้าบรรยากาศวันนี้พี่น้องอาจจะเห็นมาคือแปลกหูแปลกตาแท้นอ
เข้าไปใช้มันเนี่ย
เมื่อนี้กินข้าวอยู่กลางสนามครับพี่น้องครับกลางสนามเทคนิคเขมราฐครับแล้วสังเกตว่าเสาประตูครับเสาประตูนี่เป็นนิมิตหมายอันใหม่ครับพี่น้องครับปกติเคยเห็นเสาสีขาวมาครับแต่อยู่นี่นี่เสานี่ต้องสีม่วง
ไล่
อ่าลายชมพูครับ <laughs> สีม่วงชมพูครับเสาประตูครับ
ไล่งูทำทาน
ฮะ
ไล่งูทำทานที่ประจำไม่ได้นะ
ฝาก เอฟซี ครับพี่น้องครับกินข้าวแซ่บๆครับบรรยากาศกลางสนามมื้อนี้ครับกลางสนามโดยเฉพาะในหอยลอยเมียครับกินก้อนหมูเลยครับเห็นไหมครับ
บ่สน
เอายื้อเอายื้อเอายื้อเอาเฮ้ยเต็มคอกับสวดเข่ามากครับพี่น้องครับบรรยากาศสดปนจักบาทกันนะปนยังก็จะว่าฮะปนยังนี่ฮะปลาทูจังไดสด
ผมมาถู
เมียเมียแกงให้หรือแกงหน่อไม้
อืม หึ
เมียแกงให้เนี่ย
อ๋อ
ผู้ทันหยุดเด้
อืมอืม
แพ้ว่ามีเด้เอียงเมียเฮ็ดหยังให้แหน่
นี่อยากจะจม
ฮะจมให้
จมอืม
อือแม่นดอก
ประเภทจมนี่ยกให้เพิ่นระดับหนึ่งเลยครับ
น่ากินก็ไปซื้อกินเอา
อืม อืมปลากุ้งครับ
ตัวใหญ่ตัวนี้
กุ้งเต้นกุ้งเต้นเจ้าเด้อครับอืม
มีแต่แม่เฮ็ดให้กิน
อืม
แต่แม่เฮ็ดให้กิน
ไปบูซ่าผมเมีย
แม่เฮ็ดให้กินเนาะ
อืม
เมียบ่มี
บ่ของเพิ่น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 ร้อยเมียมันก็เลย
เมียไปบูซ่าบ่ฮะ
มันสิญาติกันเออเจ้าบ่เจ้าบ่ต้องเฮ็ดดอกว่าหั่นน่ะพวกเจ้าบ่ต้องมาเฮ็ดดอก
แบ่งงานกันบ่ถูกบ่
แม่น
อืม
แล้วก็สิเฮ็ดเองมัน
ก็เลยจะเป็นน้องยากเพิ่น
แม่น
อืมเขาก็มากินน้ำแม่บ่ซุมื้อนี่ยะนี่ฮะตั้งร้อยคนเนาะมาเห็นหยังหลายเดือก็เดือก็ดอเนี่ยฮะ
อยู่นำแม่แต่ใดเนาะ
อืม
ชีวิตนี้ขาดแม่ไม่ได้
เท่าไหร่คดีวางเพลิงแล้วหรอบ่
อ้าวเพิ่งอยู่ไสเว้ามานำจำจาไป
หึ คดีวางเพลิงไม่ได้หรอบ่
บ่มีดอก
คัดแม่เลยเมียมือ
ว่าจูด
จุดห้องไหนกับของ
จูดอันบ่
อืม
จูดเฟืองม้วนแล้วเอาไว้ <laughs> ไว้ให้งัว
อ๋อบอลก่อนจุดห้องใดก่อนทำทาจุดห้องใดก่อนอืม เอาแซ่บๆครับ ฮัตตลีอ่อนแล้ว
อ่าต้องประสานจักเทื่อ
อืม
ใช่บ่แกงหน่อไม้
แซ่บเลย
บ่
อืม
ถูกใจขนาด
จุดใจอยู่นะครับ อ่ะพ่อคือทำมากินข้าวตะเฮือนเว้ย
<laughs>
เนาะ ไม่กินข้าวตะเฮือนประจำนะ
กินอิ่มอยู่ไสก็ต้องไปจกคอหักออกซะก่อนเดะ
<laughs>
ฮอดเรือนมันมันสิกินลงได้อีกนะ
บ่
<laughs>
นี่นะก็ยังใส่ อ้า เฮ้ยพี่น้องครับก้อยหอยครับก้อยหอยก้อยหอยในหอยครับพี่น้องครับ เออกินบ่บ่นึงคือนี่เห็นป่ะ
กับเมียเลาเฮ็ด
ก้อยสู้กินมา
กับเมียเลาเฮ็ดสู่กินเนาะบ่คือเมียเจ้าแหล้ว
อืม อืม
เจ้าลาบแต่นกสู่แต่เขากินเว้ย
อืมน่ามากเนาะ
เฮ็ดอิหยัง
อืม
นกจิบนกกระทานกพิราบนำวัดบ่เฮ็ดหยัง
<laughs>
หลวงพ่อจนบอกเซาเว้ย ยังบ่เซาอยู่
อ๋อ บ้านมันดื้อเนาะ มันดื้อเอาไปลาบแล้วนี่แล้วว่ะ
โอ้กำลังเอามาบ่
อืม
อย่าบอกว่า
อืม
มาเข้าแถวเดะ
อืม
บ้าบ่แม่นดอกเว้ย
เขาความเป็นระเบียบเรียบร้อย
อืม
ก็กินเฮ็ดแล้วด้วย บังคับมันเลย มันจะหาเว้าแนวเดียวกัน เมื่อเฮ็ดก็แล้วที่เจ้าเมื่ออะไรเมื่ออะไรเว้ายากต่ออะไรเมื่อว่าแล้วเลย อืม
เว้ายากเด็กน้อยสมัยนี้
อืม จักสิแต้มแนวใดจักหน่อยก็ได้ อ๋ออยากจะปากเปียก
คือกับเจ้าสมัยเรียนนั่นล่ะ
หืม
กรรมมันก็นำแนวซั้น
หืมข่อยมันฮู้คือหยัง